ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับนี่คือรายการ Twilight Show นะเฮ้ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับพรุ่งนี้อันนั้นพรุ่ง
ครัวคุณ
พรุ่งนี้
นี้
ต๋อย
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้บ่าย 3:30
ครัวคุณต๋อย บ่าย 3 โมงครึ่งนี้เจอกันแน่นอนลูก
ใช่
ครับ
ทุ่งเราเด็ดสุดๆทอล์กโชว์เรายอดเยี่ยมเยี่ยม
แต่วันนี้ครัวคุณต๋อยก่อน
อ่ะ
ครัวคุณต๋อยวันนี้ก่อน
นะแต่วันนี้ครัวคุณต๋อย
ครับ
ครับ
ก่อนครัวคุณต๋อยของเราในวันนี้จะมาสอนทำอาหาร ซึ่งเรียกว่าเข้ากับฤดูกาลได้ดีเพราะหน้านี้มีลิ้นจี่
ครับ
ลิ้นจี่จะเอามาทำอะไรกับอาหารได้โอ้โหผมว่าเมนูนี้ท่านจะต้องชอบเพราะมันข้าวผัดหมูลิ้นจี่
เฮ้ย
อ๋อ
จริงๆ
ไปกันได้
ข้าวผัดหมูนี่แหละแต่เอาลิ้นจี่ใส่เข้าไป
โอ
อ๋อ
แต่นี้เวลาที่ถามว่าเอ๊ะแล้วจะทำได้ยังไงร้านนี้เชื่อถือได้เพราะร้านนี้คือส.โภชนา
้
ครับ
ครับ
ส.โภชนานี้มีมานานแล้วนะท่านผู้ชม 40-50 ปีแล้วนะครับ
ครับ
อยู่ที่สนามมวยนะครับ
อืม
อยู่ข้างๆเลยครับ
ราชดำเนินอยู่ข้างๆเลยนะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่สมัยก่อนเราก็ไปกินไก่กันแล้วเราก็ไปชกกับเจ้าของร้าน
ว้า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
โอ้ย
อ๋อไม่ต้องนะ
ครับ
ไม่ใช่ครับสนามมวยอยู่ไหนครับ
เราไปดูมวยเสร็จเราดูมวยเสร็จเราลงมากินร้านเขา
อ๋อเหรอ อ๋อแล้วไปนะฮะ
ไปชกทำไม
วันนี้เขาจะมาสอนทำข้าวผัดหมูลิ้นจี่ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณ นันทพัฒน์ ปะมุตติโตจากส.โภชนาครับ
สวัสดีครับเดินด้านนี้เลย
สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับร้านเนี่ยอยู่ตรงสนามมวยเลย
ใช่ค่ะสนามมวยราชดำเนินค่ะ
นะครับ ใช่ไหมฮะกินไก่ก็
ค่ะ
happy อยู่แล้วแต่วันนี้มีเมนูอีกเมนูหนึ่งซึ่งจะมาบอกให้ทราบว่ามันอร่อยขนาดไหน
ค่ะ
คือข้าวผัดหมูลิ้นจี่
ข้าวผัดหมูลิ้นจี่ค่ะ
ครับ
นะครับ ท่านผู้ชมดูพร้อมๆกับเราไปเลยไม่ได้ทำยากเลยแต่ผมชอบเคล็ดลับผมอยากให้ใครก็ตามที่อยากจะผัดข้าวผัดดูไว้นี่คือสูตรของการผัดข้าวผัดครับ
มา
นี่ครับ
นี่คือเครื่องปรุง
เครื่องปรุงทั้งหมดค่ะของข้าวผัดหมูลิ้นจี่นะคะ
ครับ ครับ
ก็จะมี สิ่งสำคัญหลักๆคือข้าวสารข้าวหอมมะลิเก่า
เป็นข้าวหอมมะลิเก่า
ค่ะมันจะไม่แฉะเวลาหุงค่ะซาวให้เรียบร้อยค่ะ
เอามาล้างมาซาวให้เรียบร้อย เวลาจะหุง
น้ำไม่เยอะน้ำแค่หนึ่งข้อนิ้วพอค่ะ
น้ำอย่าเยอะเพราะจะทำข้าวผัดเอาแค่หนึ่งข้อนี้พอแล้วก็เอาไปหุง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
หลังจากนั้นก็ตักข้าวขึ้นนะคะแล้วก็เกลี่ยข้าวออกค่ะ
ครับ นี่คือเคล็ดลับถ้าท่านทำข้าวผัดต้องทำแบบนี้เกลี่ยข้าวให้
เพื่อ ใช่ค่ะ ไล่ความร้อนออกค่ะแล้วก็เกลี่ยให้ข้าวไม่เป็นก้อน
ครับ
ค่ะหลังจากนั้นพอเริ่มเย็นก็แวบค่ะแล้ว
อืม
แรป
ก็เอาใส่ตู้เย็น
เก็บใส่ตู้เย็นครับอย่าง
อ้าว
ค่ะ
ต่ำสุด15 นาที
15 นาทีค่ะ
ครับผมคราวนี้เตรียม
อ๋อ
ค่ะหลังจากนั้นก็น้ำมันค่ะ
ข้าวแล้ว ใส่น้ำมันลงไป
ผัดละแล้วเราก็จะใช้น้ำมันหมูผัดกับ
ครับ
กระเทียมค่ะแล้วก็ไข่
นี่
ค่ะแล้วเราใช้เนื้อหมูสันนอก
หมูสันนอก
หมักกับ สับปะรดมันจะได้รสหวานแล้วก็จะนุ่ม
มันจะได้ นี่เขาหมักไว้
เนา
ใช่
แล้ว
ะ
ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะฮะเขาใช้ไฟ
ค่ะช่วงผัดจะใช้ไฟอ่อนๆค่ะ
อ่อนครับ
อืม
เพื่อจะได้มันจะได้ไม่เกรียมค่ะแล้วหมูก็จะนุ่มขึ้นค่ะ
ค่อยๆผัด ครับ
อ๋อครับ
หลังจากนั้น
ค่ะหลังจากนั้นก็เอาข้าวที่แวบในตู้เย็นออกมาค่ะ
ครับ
แล้วก็เราลงแล้วก็เร่งไฟแรงเลยค่ะ
นี่ครับตรงนี้ต้องเร่งไฟแรงเลยและยีข้าวเอาให้ทั่วครับ
ค่ะ ค่ะ
มันกลับกระทะบ่อยๆ
ค่ะใช่ผัดเร็วๆค่ะจะใช้วิธีการผัดเร็วๆเพื่อให้ข้าวมันแตกตัวกันค่ะแล้วก็ทั่วถึงไข่มันจะผสมกับข้าวได้
ครับ ผัดเร็วๆนะฮะ อ๋อ
โอ้นี่กำลังเด้งเลยนะเนี่ยข้าว
ทั่วถึงค่ะ ใช่ไฟต้องแรงค่ะ
พอมันกำลังเด้งเด้ง จริงๆจริงๆคุณณวัฒน์
อ่า
ค่ะ
พูดถูกพอมันกำลังเด้งดกแดกดกแดก
แล้วก็
ปรุงรสเลย
ปรุงรสค่ะซอสปรุงรสธรรมดานี่แหละค่ะ
ใส่ซอสปรุงรสลงไป
ค่ะน้ำตาลทรายนิดนึงไม่ต้องมากนะคะ
น้ำตาลทรายครับ
ตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ
ขาดไม่ได้ ครับรสชาติจะได้จัดจ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ไฟแรงเหมือนเดิมค่ะผัดเร็วๆเลยเพื่อให้เครื่องปรุงเข้ากันนะคะแล้วก็
ครับ นี่
ข้าวจะได้เหลืองทั่วไข่
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพฮะตอนนี้กระใจจะขาดแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะจากนั้นก็ ต้นหอมค่ะ
ใส่ต้นหอมลงไปเม็ดมะม่วงครับ
เม็ดมะม่วงค่ะช่วยให้มันเวลาเคี้ยวนะคะแล้วก็ลิ้นจี่สดคว้านเม็ดค่ะ
นี
โอ้โห
่
ลิ้นจี่พวานะคะช่วงนี้เป็นเทศกาลใช่ก็รสจะหวานอมเปรี้ยวแล้วก็จะหอมค่ะ
ลิ้นจี่อัมพวาเป็นเทศกาลอยู่ด้วย โอ้โห ผัดไปครับท่านผู้ชม
ค่ะผัดเร็วๆเหมือนเดิมนะคะต้องผัดเร็วไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกรียมเกินค่ะ
เร็วๆฮะเร็ว ฮะ
ค่ะให้มันทั่วๆกันค่ะพอเหลืองได้ที่ก็กลิ่นหอมแล้ว
นี่ครับ ออกมา
โอ้โห
ค่ะ
เป็นอันเสร็จสิ้นข้าวผัดหมูลิ้นจี่ครับ เป็นไงฮะ
น้ำลายแตกฟอง
น้ำลายแตกฟองฮะน้ำลายไหลจริงๆไม่ได้พูดเล่นเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนที่จะทานกันนะฮะเดี๋ยวพูดตรงนี้เนี่ยสำคัญที่สุดท่านผู้ชมผมชอบที่วันนี้อยากจะให้ดูในเมนูนี้ส
โอ้ย น้ำลายแตกฟองขนาดนี้ครับ ครับ ครับ
โภชนาเอามาบอก
ค่ะ
เวลาท่านทำข้าวข้อที่หนึ่งก่อนเลยข้าวหอมมะลิข้าวเก่า
ค่ะใช
ข้อ 2
ครับ
่
เวลาล้างซาวข้าวเสร็จเรียบร้อยเวลาจะหุงใช้น้ำน้อยภาษาโบราณที่เขาพูดก็แค่
ใช้น้ำน้อยค่ะ แค่ข้อองคุล
ข้อ
หนึ่งข้อองคุลีใช้น้ำน้อยๆ
ี
ก็คือ
เพราะว่าเราจะเอาข้าวมาผัด
ล็อกนิ้วอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่หนึ่งข้อนิ้ว
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นภาษาโบราณแต่ว่าจริงๆในหม้อสมัยใหม่มันจะรู้ว่า
จะมีขีดบอก
ใช่มันจะมีขีดบอกว่าถ้าน้ำปกติแค่นี้ถ้าไม่ปกติต้องแค่นี้นะ
ใช่
ครับอ่ะ
ฮะเพราะฉะนั้นนั่นเราหุงข้าวเสร็จเรียบร้อยพอได้ข้าวออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
สำคัญสุดๆตอนร้อนๆที่เอามาออกมาจากหม้อเอามา
ต้องเกลี่ยไล่ความร้อนออกค่ะ
ท่านผู้ชมสำคัญจริงๆนะครับเนี่ยเกลี่ยไล่ความร้อนแล้วให้มันข้าวมันวางอยู่ทั่วพอมันหายร้อนเสร็จเรียบร้อยเอาข้าวทั้งหมดนั้นไปแรปและเก็บไว้ใน
ตู้เย็นค่ะ
มันกลายเป็นข้าวเอามาข้าวผัดและอร่อยส่วนใหญ่เราข้ามขั้นตอนนี้
อืม ครับ
ส่วนใหญ่เราหุงข้าวเสร็จก็เอาไปผัดเลย
มันจะแฉะ
ครับ
น่ามันจะแฉะ
แล้วเป็นก้อนจับ
อืม
มันต้องแห้งฮะมันต้องแห้งนี่ขั้นตอนสำคัญสำหรับการทำข้าวผัด
ตัว ต้องแห้ง ค่ะ
นอกนั้นเท่าที่ท่านเห็นผมคิดว่าไม่มีอะไรที่วุ่นวายยุ่งยาก
ไม่วุ่นวายครับไม่วุ่นวาย
ดูแล้วเข้าใจไหมฮะ
เข้าใจมาก
ถ้าไม่เข้าใจผมขออธิบายใหม่ตั้งแต่ต้น
ว้าว
เข้าใจหมดแล้วครับผม
ทำไมครับ อ๋อเข้าใจเลยฮะ
เอาข้าวไปแช่ตู้เย็น ไม่ต่ำกว่า15 นาทีแค่นั้นเองที่เหลือก็ข้าวผัดธรรมดา
15 นาที อ่า
อ๋ออยากรู้ว่าข้าวอะไร
ไม่ต้องครับผมเป็นข้าวเก่าครับผมข้าวเก่าใช้ข้อหนึ่งข้อเนี่ย
แล้วไฟใช้ยังไงคุณ
เออ
ไฟ
โก้
ตอนแรกผัดไฟอ่อนๆครับผมแต่
ธรรมดา เอาหลัง
ครับผม
พอหลังจากปรุงอะไรเรียบร้อยแล้ว
แรงเลย
ไฟแรงเลยแล้วก็ใส่ลิ้นจี่ใส่อะไรต่างๆนานาแต่ว่าตอนพี่ผัดหมูแรกๆเนี่ยไฟอ่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวหมูจะแข็ง
ครับ ครับผมเดี๋ยวก่อนฮะหมูนี่หมูใช้หมูอะไรครับ
อ้าววันนี้หมดเวลาแล้วครับ
สันนอกครับผม
สันนอกทำไมไม่ใช่สันในครับ
เพราะว่าสันในมันจะแข็งครับผมมันแล้ว
อ๋อ
โอ้
มันเหนียวด้วย
อ๋อ
จริงเหรอครับ
สันในมันคือจริงๆแล้วเนี่ยคือสันในหรือสันนอกอ่ะไม่ได้ต่างกันเลยสันในจะนุ่มกว่าด้วยแต่ว่าสันนอกเวลาหมักแล้วเนี่ยมันจะนิ่มกำลังพอดี
สันนอกหมักแล้วนิ่มพอดีครับ
เอาลองเลยฮะลองเขาไม่ไหวเลยฮะเขาไม่ไหว
พริกน้ำปลาพริกน้ำปลาพี่ยอดพริกน้ำปลา
อ๋อพริกน้ำปลาโอ้โหแล้วท่านผู้ชมดูนะเวลาเขาทำนี้พริกน้ำปลามาผมบอกให้ได้เลยว่าน่ารังเกียจมากขอให้กล้อง
โอ้ใจเย็นใจเย็นนะ
ทำไมครับ
จับนิดนึงท่านผู้ชมดูนะโอ้โห
เชิญด้านนู้นครับ ครับ
ขอนิดนึงนะฮะเดี๋ยว
จะไปสังเกตทำไมดูหน้าตาน่ากินจังเลย
คือน่ารังเกียจคือผมทนไม่ไหวเลยไงฮะ
คือข้าวผัดเนี่ยถ้าไม่มีพริกน้ำปลานะโอ้โหหมดเลย
นี่ฮะ แล้ว ใช่แล้วท่านอย่าใส่พริกน้ำปลาเยอะใส่แต่พอประมาณ
โอ้ย
ฮะ
อันนี้เยอะครับเดี๋ยวของผมขออนุญาตเป็นแบบไม่มีพริกขนาดนั้นแล้วกัน
ไม่
อ๋อกินข้าวผัดหอมมาเลยนะฮะตรงนี้จะมีลิ้นจี่นิดๆ
ของผมแบบใส่พริกน้ำปลาไปพอประมาณคือว่าเราทานข้าวคำหนึ่งแล้วก็ใส่พริกน้ำปลาช้อนหนึ่งก็พอ
โอ้
นะครับ
เยอะไปครับ
ท่านผู้ชมที่เหลือท่านทำรายการกันเองแล้วกันนะครับ
ลองทำดู ผมว่า เมนูข้าวผัดเป็นเมนูที่ทุกท่านทำได้แต่ว่าจะถูกหลักการแล้วก็จะอร่อยถูกมาตรฐานอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ทำได้หมดสนุกทุกครั้งที่ทำครับ
ใช่ แล้วมันไม่ได้มีอะไรวุ่นวายยุ่งยากบังเอิญหน้านี้เป็นหน้าลิ้นจี่
ครับ
ทำไมฮะ
เผ็ด
ทำไมพี่ไม่เผ็ดอ่ะ
ทำตามที่ผมบอกใช่ไหมฮะ
ผมก็นึกว่ามันไม่เผ็ด
มาครับกลับเข้ามาฮะเข้าที่ครับนี่
ลองทำดูฮะมันเป็นหน้าลิ้นจี่ก็เอาลิ้นจี่มาทำได้อย่างอร่อยแต่จะให้ข้าวอร่อยจริงๆไม่มีวิธีอื่นนอกจากวิธีนี้ยิ่งแช่ให้
ครับ
ยิ่งเกลี่ยให้แห้งมากเท่าไหร่ก็ตาม
ครับ
ยิ่งอร่อยเท่านั้นเวลามาผัดยิ่งแช่ตู้เย็นนานเท่าไหร่ก็ตามยิ่งเอามาผัดก็ยิ่งอร่อยเท่านั้น
ครับ
นี่เป็นสูตรฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนันทพัฒน์ขอขอบคุณร้าน
ครับ
ส.โภชนาขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมเรามาโดยตลอด
ครับ
ไม่ขอบคุณใครสักหน่อยเหรอกินเอากินเอา
ขอบคุณ
ขอบคุณใครสักหน่อยไหม
บ้างครับ
ขอบคุณพริกน้ำปลาที่ทำให้รสชาติดี
ขอบคุณจริงๆนะฮะ
ครับ
แต่ว่าอย่าพลาดเด็ดขาดพรุ่งนี้พบกันนะฮะ 15:30 น.กับรายการอะไรนะฮะ
ทวายโชว์
แล้วมีลูกทุ่งด้วยป่ะฮะ
มีเต็มเลย
เต็มมากันเอื้อฮะ
สนุกสนานเฮฮา 3:30 บ่าย 3:30
ฮะ
รายการอะไรนะ
ทวายโชว์
โอเคนะมีทอล์กโชว์ด้วยป่ะฮะ
มีครับ
มีทอล์กโชว์
มีข้าวผัดด้วย
อ๋อ ว่าแล้วนะจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แนะนำ10 เมนูอาหารต่อไปนี้
ที่เป็นอาหารจานด่วน
คุณไปอยู่ด้วยกัน
เนี่ยเป็นอาหารจานด่วน
เขาบอกว่ามีสารอาหารครบถ้วน 5 หมู่ใน 1 จานนี้ครับได้คาร์โบไฮเดรตได้พลังงานจากเส้นครบถ้วน
ขนมจีนน้ำยาป่าร้านครัวทะเลครับ มันหอมจริงๆเครื่องเขาถึงมันจะไม่มีความคาวติ่งน้อยน้องน้อยพอนี่
เยอะนะเนี่ยก็เป็นอย่างนี้เนี่ยโบราณเขาก็บอกแล้วเวลากินข้าวอยู่ร้องเพลงแล้วมีเมียแก่